ถนนละมะถนนละมะถนนย้ายละมะจีถนนย้ายละมะจีหุ่นถนนละมะโบหุ่นถนนละมะบ่ตาำบลจียวะตาำบลจียวะตาำบลจียวะอําเภอยูเนอําเภอยูเนอําเภออะไรามบํยูเน่เล อำเภออะไรแบบยิ่งไนเลยจังหวัดขยายจังหวัดขยายจังหวัดขยายทางลัดชละทางลัดชลัละทางตรงแลมเพยียวทางตรงแหลมเพททีทางเหลี่ยมแหลมกุยทางเหลี่ยมแหลมกุยทางแคบแลมจีทางแคบ แลนจิงทั้งเดีวตะลาเน่ทั้งดีวตะลาเน่